ไปดูโฉมหน้าเศรษฐีคนใหม่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ถูกรางวัลที่ 1 รับเงิน 12 ล้านบาทนะคะ ซึ่งทางกองสลากพลัสค่ะก็หอบเงินสดนะคะ ไปมอบให้ถึงที่บ้านเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ซึ่งรางวัลที่1นะคะของผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคมนั่นก็คือหมายเลข 727202 ค่ะ ซึ่งทางเพจลอตเตอรี่พลัสนะคะก็ได้ไลฟ์ลุ้นผลฉลากกันสดๆเลยเพื่อจะดูว่าเศรษฐีรายต่อไปจะเป็นใครนะคะ ซึ่งก็พบว่าในงวดนี้ค่ะมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1 กับลอตเตอรี่พลัสเนี่ยถึง 3 ใบด้วยกันรวมเป็นเงินแล้ว 18 ล้านบาท ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะคะ คุณโลบินค่ะจากจังหวัดราชบุรี ถูกรางวัลที่ 1จำนวน 2 ใบรับเงิน 12 ล้านบาท ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็คือคุณจ่อยจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะถูกรางวัลที่ 1จำนวน 1 ใบ รับเงิน 6 ล้านบาท ซึ่งน็อตนาควิวัฒน์นะคะพร้อมกับทีมงานกว่า 20 ชีวิตค่ะก็หอบเงินสดจำนวน 12 ล้านบาท เดินทางไปที่ฟาร์มปลาสวยงามอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะเพื่อนำเงินไปมอบให้กับนายระบินสร้อยแสงหรือว่าคุณโลบินนะคะอายุ 44 ปี เป็นเจ้าของฟาร์มปลาสวยงามค่ะโดยโรบินหนุ่มดวงเฮงคนนี้เขาบอกว่าตามซื้อเลขนี้มาตลอดแล้วก็มั่นใจว่าต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่ถูกรางวัลที่1นะคะจนถูกรางวัลที่1จริงๆ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมาจากผลบุญกุศลที่ตัวเองและครอบครัวทำไว้ ซึ่งเงินรางวัลที่ได้ก็จะนำไปใช้หนี้ส่วนหนึ่ง ขยายกิจการครอบครัวส่วนหนึ่ง แล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆส่วนหนึ่งนะคะ รวมถึงแบ่งไว้ทำบุญส่วนหนึ่งด้วย ส่วนตัวเองและครอบครัวก็ยังใช้ชีวิตทำงานตามปกติเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะในขณะที่น็อตนะคะก็บอกว่าวันนี้ตัวเองพร้อมกับทีมงานนำเงินสด 12 ล้านบาทค่ะมามอบให้กับผู้โชคดีที่ซื้อฉลากผ่านลอตเตอรี่พลัสถึงบ้าน เพราะว่าอยากจะให้ผู้โชคดีเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหได้กอดเงินสดสดๆจริงๆเลย แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับพี่โรบิน หรือว่าระบินชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีผู้โชคดีในงวดนี้ด้วยค่ะ